เมื่อช่วงบ่ายวันจันทร์ที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ ห้องประชุมศุภชลาศัย ได้มีการแถลงข่าวความพร้อมฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก Meet the Press โดยมีพันเอกดรธนาทิพย์สว่างแสง โฆษกประจำบริษัทไทยพรีเมียร์ลีกจำกัดเป็นประธาน พร้อมตัวแทนจาก หก สโมสร และสื่อมวลชนเข้าร่วมงานอย่างคับคั่ง ซึ่งวันพุธนี้บางกอกกล๊าส เอฟ ซี มีคิวต้องยกพลออกไปเยือนปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่สนามไอโมบายสเตเดียม ซึ่งโค้ชจิ๋วอภิสิทธิ์ อิ่มอำไพผู้ช่วยผู้ฝึกสอนของทีม บี จี ได้กล่าวถึงความพร้อมและเป้าหมายในเกมนี้ว่าตอนนี้ บี จี มีนักเตะบาดเจ็บอยู่หลายคน หาก บี จี ต้องการมีแต้มกลับบ้านทุกคนจะต้องเล่นกันอย่างเต็มที่ สำหรับศึกฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก สองพันสิบห้า ระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบกับบางกอกกล๊าส เอฟ ซี จะแข่งขันในวันพุธที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในเวลา หนึ่งทุ่มตรงที่สนามไอโมบายสเตเดียม และจะมีการถ่ายทอดสดทางช่อง True Sport เอช ดี สาม หรือช่อง True Vision หกร้อยหกสิบแปด
ความพร้อมก็ของเราพร้อมเต็มที่นะฮะ ก็ส่วนใหญ่ตอนนี้ผู้เล่นที่บาดเจ็บก็เริ่มกลับมาได้แล้วนะฮะ ก็เหลือแต่ มาชิน่ากับยูเนตกำลังรอเช็คนะฮะ ปาฟิตอยู่แล้วก็ปากิจ ก็กลับมาได้แล้ว เริ่มซ้อมแล้วนะฮะ เราทีมเราก็โดนกดดันมาอย่างนี้มาตั้งแต่ปีที่แล้วก็โดนอย่างนี้นะฮะก็คิดว่าเราก็คงจะผ่านไปได้นะฮะ เพราะเรามีประสบการณ์ตรงนี้แล้วนะครับ ถามว่าบางกอกกล๊าสตอนนี้ก็ ที่ที่น่ากลัวไล่จี้เข้ามาติดๆนะครับผม แต่เราก็เชื่อมั่นนะในศักยภาพของเราว่าคงจะหนีได้ทำแต้มเก็บสามแต้มได้บ้านได้ครับ
ความพร้อมก็ยังมีปัญหาตัวเล่นที่บาดเจ็บอยู่นะครับ ก็ยังยัง ยังไม่ลงตัวเท่าไหร่ในสภาพทีมนะครับ แต่ไปเยือน บุรีรัมย์ก็ แน่นอนครับ ก็ต้อง มุ่งมั่นให้มาก แล้วก็มีสมาธิ นักบอลต้องมีสมาธิในการเล่นเยอะๆ แล้วก็ เพราะว่าบุรีรัมย์เป็นทีมที่เล่นที่บ้านค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ ตัวผู้เล่นหลายตัวนะครับ มีประสิทธิภาพสูงนะครับ เพราะนั้น เราไปเราเราต้องไม่ประมาทนะครับ แล้วก็ต้องช่วยกันเล่นนะช่วยกันวิ่ง นะครับ เหนื่อย นะครับ ก็หวังหวังว่าเราจะได้แต้มกลับไปครับ มีบางจุดที่ไม่ค่อย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า ก็เห็นอยู่ครับว่ามันต้องแก้ไขหลายๆจุดนะครับ ก็คงจะกลับไปแก้ไขนะครับ